เขมรนี่แม่งสุดโหดเหี้ยมจริงๆเลยนะครับ หลังจากที่มีการต่อสู้รบพุ่งใส่กับเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครั้งที่สองเนี่ยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของกองทัพเขมรโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กองกำลังที่มาอยู่หน้าแนวนะครับใช้อาวุธปืนมายิงกับเราเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มมีเด็กเข้ามาแล้วเริ่มมีเยาวชนเข้ามาถือปืนนะครับเริ่มมีมาหลายต่อหลายคนที่เสียชีวิตไปโดยล่าสุดนะครับที่เราเห็นภาพที่ทหารของเราเนี่ย นะครับหลังจากยึดพื้นที่ได้แล้วเนี่ยนะครับเราเข้าไปเลาะอาร์มออกเราจะเห็นภาพคนหนึ่ง น่าจะเป็นทหาร น่าจะเป็น ทหารเขมรเชื้อสายเวียดนามเพราะดูหน้าแล้วแม่งหน้าคนจีนเลยหน้าแม่งไม่ใช่เขมรเลยนะครับที่นอนตายท่านี้ <laughs> นอนตายท่านี้เนี่ยไอเนี่ย นะครับแล้วแม่งก็เป็นไวรัลในเขมรไอ้นี่แม่งดังข้ามคืนเลย จริงไหมฮะ ล่าสุดเท่าที่ทราบมาตอนนี้ นะครับทางการเขมรเองเนี่ย ที่ผมเคยบอกว่ามันเริ่มส่งตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยเข้าไปในหมู่บ้านเข้าไปในบ้านเรือนของประชาชนเข้าไปตรวจสอบ นะสัมมโนครัวว่าบ้านหลังนี้มีลูกชายอายุ18หรือยังมีคนที่อายุเกินไม่ถึง30ไหม เขาจดรายชื่อหมดนะครับ จดรายชื่อหมดเพื่อที่จะเอาไว้ใช้อะไรครับเรียกผลขึ้นมาเพื่อมาจับอาวุธมาเรียนรู้มาฝึกแล้วก็จะเอาคนพวกนี้ ไปใช้ทำการรบ ในรอบที่3ซึ่งรอบที่3นี่จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงตอนนี้มันเริ่มสืบไม่ได้แล้วเพราะว่า ฮุนเซนแม่งป่วย พอฮุนเซนแม่งป่วยฮุนมาเน็ตเริ่มขยับเริ่มมีการปลดคนนั้นมีการย้ายคนนี้ นะครับโดยทั้งที่จริงๆแล้วฮุนเซนเคยประกาศเอาไว้เป็นหนังสือเลยนะครับว่าการโยกย้ายสับเปลี่ยนกำลังพลหรือแม้กระทั่งการแต่งตั้งนายทหารเนี่ย ต้องมีลายเซ็นของเขาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นคือนายกรัฐมนตรีลูกชายคนโปรดของฮุนเซนก็ไม่สามารถที่จะโยกย้ายได้ แต่ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ข่าวว่า นายฮุนมาเน็ตออกคำสั่งปลดนะครับพลโทสไลดึก ซึ่งแต่ก่อนนั้นเนี่ยทุกคนก็ยืนยันนะครับหลายช่องข่าวใหญ่ๆก็ยืนยันว่า นายสไลดึกนั้นตายเพราะลูกก็ตายเพราะไข่ F16 ซึ่งผมยืนยันว่ามันไม่จริง มันยังไม่ตายแล้วมันหนีไปอยู่ไปจีนมันไปพร้อมๆกับสไลดึกไอ้มันไปพร้อมๆกับฮินบุญเฮียง นะครับมันอยู่ไม่ได้เพราะว่ามันรู้แล้วว่าลบแพ้แล้วถ้าลบแพ้มันก็มีปัญหาขึ้นมาทันที โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปกครองในสายทหารของฮินของ สไลดึกเนี่ยฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาไว้เนื้อเชื่อใจมาก เขา ให้ไปปกครองกันเอง ส่วนสไลดึกจะไปหางบประมาณจะไปค้าของเถื่อนจะไปตัดไม้ทำลายป่าจะไปค้ายาเสพติดส่งยาเสพติดเข้ามาในไทยเข้าไปนู่นไปนี่มันเป็นเรื่องที่สไลดึก จะทำเอา นะครับนะฮะ นะฮะ จริงไหม แต่พอสไลดึกไปทำแล้วปรากฏว่า มันอมเงินทุกอย่างมันไม่สนใจแม้กระทั่งเครื่องแบบเครื่องแต่งกายแม้กระทั่งรองเท้าอะไรต่างๆอะไรแบบเนี้ยมันก็ปล่อยให้ทหารมันอยู่เน่าๆกันอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งแม้กระทั่งอาวุธเนี่ยนะครับ ไอ้ลูกปืนเล็กยาวเนี่ยแม่งก็ขาดแคลน แล้วเวลาทางหน่วยเนี่ยขอไปจากทางพนมเปญเนี่ยนะครับก็หมายความว่ายังไงฮะ เขาส่งแต่อะไรมาเขาส่งแต่ไอ้ลูกไอ้ RPG ฉะนั้นตอนที่ทหารเราตรงปราสาทตาเมืองธมตอนเข้าไปควบคุมพื้นที่เนี่ย ก็ปรากฏว่าเราเจอแต่ลังกระสุน RPG เนี่ยกองกันเกลื่อนเลย นะครับ กองกำลังที่อยู่ตรงปราสาทตาเมืองธมเขาก็เลยสรุปว่า ไอ้ที่มันยิงมาช่วงแรกๆเนี่ยมันยิงมาเยอะแต่ช่วงหลังๆมันเริ่มยิงกระสุนปืนน้อยเพราะว่าลูกกระสุนมันขาดแคลน ที่เหลือก็จะเป็นแต่ลูกปืน RPG นะหัวรบ RPG ลูกจรวด RPG ก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าขืนสไลดึกยังอยู่ก็ตาย ไอ้ฮุนเซนนะเอาตายเลยนะครับก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ทีนี้เนี่ย รอบแรกที่ผ่านมาช่วง24กรกฎาคมเนี่ยทหารเขมรนี่ตายกันเป็นเบือเลยนะครับ หลายข่าวเนี่ยหลายสำนักข่าวรวมถึงสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยเขาก็บอกว่าตายกันนับหมื่นเลย มากกว่าหมื่น นะครับแม่งเหม็นคลุ้งเลยแต่พอรบครั้งที่สองเนี่ย จำนวนการเสียชีวิตมันน้อยลง ถามว่าทำไมการเสียชีวิตการรบครั้งที่สองเขมรตายน้อยลงแต่ก็ยังหลักหมื่นอยู่ดีนะครับหลักหมื่นยังอยู่ดีแต่มันไม่มากเหมือนกับคราวที่แล้วคราวที่24ที่มันตายน้อยเพราะว่ากำลังมันถูกกระจายออก กำลังรบมันเริ่มร่อยหรอลงแล้ว สังเกตได้ว่ามันเริ่มที่จะเปิดรับสมัครทหารมันเริ่มที่จะจับใบดำใบอะไรของมันมันก็เอามาจนกระทั่งล่าสุดนะครับ จนกระทั่งล่าสุดเนี่ย มันไปสำรวจตามมโนครัวชาวบ้านเขาและเท่าที่ทราบมาตอนนี้เขมรจะเปลี่ยนยุทธวิธีใหม่ เขมรต้องการสร้างเรื่องใหม่ ให้ทหารเขมร ไม่ต้องสวมเครื่องแบบ ให้ถืออาวุธแล้วไปอยู่หน้าแนวได้เลย คือรบแบบไม่มีเครื่องแบบอะเพื่อต้องการให้ภาพมันออกมาเห็นว่าทหารไทยเราทำร้ายพลเรือน นั่นคือจุดที่หนึ่งนะ จุดที่สองเนี่ย หมายถึงว่าไงเลยไหมครับ มันก็จะใช้ความอะไรครับคลั่งชาติ การเป็นชาตินิยม มันต้องการฟ้องคนในเขมรเพื่อรักษาเก้าอี้ตัวเอง บอกว่าประชาชนเขมรคนเขมรรับไม่ได้ทนไม่ไหวจึงจับปืนมาสู้กับทหารไทย แล้วภาพนี้นอกจากมันจะเอาไปโชว์ต่างชาติแล้วมันยังได้ใจคนเขมรที่แม่งโง่เขาโง่ยิ่งกว่าหมาอีก มันก็จะได้ใจตรงนั้นมันก็จะมาปลุกระดมไอ้คนพวกนี้ที่ไม่เคยจับปืน แล้วแม่งก็แค้นเราแล้วแม่งก็เอาคนพวกนี้มาฝึกสัก2 สัปดาห์ยิงปืนได้เปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนซองกระสุนได้อะไรได้ก็เอาไปรบต่อ นี่คือสิ่งที่เขมรเขากำลังทำ เท่านั้นเอง สิ่งที่เขากำลังทำ แล้วภาพเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นจริงๆแล้วจะเกิดขึ้นให้เห็นตอนรบครั้งที่3ผมเคยบอกแล้วว่าเขมรจะต้องจับเยาวชนมารบแล้วแม่งครั้งที่2มันก็เอาเยาวชนมารบจริงๆตายหากันไปหลายคนครับ แล้วคราวนี้มันจะเปลี่ยนจากเครื่องแบบทหารเป็นชุดพลเรือนใครชอบใส่สีไหนใครชอบใส่ชุดอะไร เต็มที่แล้วไปจับปืนยิงกระเสียม และก็จะไปฟ้องต่างชาติว่าเราฆ่าพลเรือน แล้วมันก็จะเอาศพพวกนี้จะถ่ายรูปพวกนี้ทำคอนเทนต์พวกนี้โยนเข้าไปส่วนกลางแล้วก็ไปทำใน Facebook ไปทำ TikTok ว่าเสียมฆ่าประชาชน ปลุกความชาตินิยมขึ้นมาปลุกความคลั่งชาติขึ้นมา พี่น้องมีความเห็นเป็นยังไงครับลองคอมเมนต์มาดูและเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ผมฟันธงว่าเกิดขึ้นแน่ๆการรบครั้งที่3รอบนี้ นะครับจะแทบจะไม่เห็นชุดทหารอีกแล้วสำหรับเยาวชนนะครับก็ลองดูครับก็ฝากพี่น้องนะครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากแชร์กันไปหาเพื่อนๆเราแล้วก็ให้เพื่อนๆเราแสดงความเห็นเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลำลาไปก่อนสวัสดีครับ